การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ของนางสาวภัสสร แก้วดี โรงเรียนบ้านเด่นใหม่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ข้อมูลส่วนตัว นางสาวภัสสร แก้วดี ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านแม่งอนกลาง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาการศึกษาประถมวัย คณะครุศาสตรบัณฑิต ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สูนหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ปัจจุบันอายุราชการ สอง ปี งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม หัวหน้าแผนกประถมวัย ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ ประชาสัมพันธ์โรงเรียน ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ โดยมาทำงานตรงต่อเวลา และแต่งกายถูกต้องเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานและนักเรียนทุกคน สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด และเข้าร่วมศาสนพิธีกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมกับความเป็นครู เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญในการเป็นครูที่ดี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสม โดยประหยัดมัธยัสถ์อดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสิ่งเสพติด ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการให้บริการอย่างถูกต้องและเท่าเทียมกัน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอน โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง มุ่งมั่น ทุ่มเท สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ได้เตรียมการสอนให้ควบคุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยการออกเยี่ยมบ้าน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมและฝึกอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และข้าพเจ้าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีม โดยร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู สม่ำเสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากผู้บังคับบัญชา เพื่อให้งานบรรลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้านางสาวภัสสร แก้วดี ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน